กระถินเป็นการละทานที่มีระยะเวลาเพียงเดือนเดียวแต่วัดวัด,วดหนึ่งจะรับกระถินได้เพียงครั้งเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพระบรมพุทธานุญ,ญาตของพระผู้มีพระภาคด้วยพระองค์เองกระถินจึงมีอานิสงส์มากต้องมีการเตรียมแจ้งข่าวแก่มูญาติพี่น้องหรือสหาสามัคคีร่วมกันผู้ถวายกระถินต้องรู้พระวินยัย ต้องกระทำพิธีถวายผ้ากฐตินในพระอโบสถโดยส่งทุกรูปต้องยัตติต้องตั้งเจตานาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปในวัดนั้นจึงจะได้อาดิสง์แก่ผู้ถวายโดยแท้จริงดังเช่นในสมัยพระพุทธเจ้าส่งพระนามว่าสมเด็จพระกัสปะพุทธเจ้าความว่ามีเศรษฐีสีคนที่เคยเกิดเป็นเทวดาและมนุษย์ เวียนเกิดสับเปลี่ยนกันไปมีรูปงามปัญญาดีมียศมีบริวารมีวิมานสีทองดังสีของจีวรที่อาศัยสุขสบายเป็นสัพายะเศรษฐีทั้งสี่ได้แก่ชติระเศรษฐีเมนะกะเรษฐีโชติกะเรษฐีและปุณณะเศรษฐีไม่ทอดกถินสม่ำเสมอและหมั่นทำบุญกุศลไม่ขาดสาย ร้อมทั้งเจริญศีลภาวนาเมื่อมาเกิดในสมัยของสมเด็จพระสมณโคโดมพุทธเจ้าท่านเศรษฐีได้สําเร็จเป็นพระอาหารหันต์บุญกุศลอื่นๆนอกจากการทอดกรินแล้วท่านเศรษฐีได้เคยปฏิบัติดังนี้อย่างสม่ำเสมอชาติละเศรษฐีชอบทําบุญด้วยการสละทรัพย์มากมายเมนทะกะเศรษฐีทําถนนถวายวัดให้ความสะดวกแก่สง โชติกะเศรษฐีชอบสร้างวัดหุณนะเศรษฐีปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาในบริเวณอารามนิทานกระถิ่นครั้งโบราณการกระถิ่นตามเรื่องของโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้มีกระถิ่นบุกระถินน่นน่ากระถิ่นเศร้าหมองกระถิ่นบริสุทธิ์เป็นคำพูดของผู้เท่าผู้แก่กล่าวมาประมประราท่านยกนิทานมาเล่าวา่ามีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง มีสมบัติมากมายมีเงิน80โกิจะทอดกระถินขณะทอดกระถินได้ประกาศเชิญเทวดาไม่ว่าจะเป็นอากาศเทวาหรือภูมิเทวาให้มาอนุโมทนากระถินของเขาวันนั้นมีเทวดาองค์หนึ่งมาอนุโมทนากระถินพอมาจวนจะถึงวัดมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งบังเอิญมีบุรุษผู้หนึ่งอยู่ใต้ต้นไทรนั้น ได้ยินเสียงเทวดาโจรกล่าวชวนลุก,กเทวดาที่ต้นไทรให้ไปอนุโมทนากถิ่นของมหาเศรษฐีแต่ลุก,กเทวดาที่ต้นไทรบอกให้เทวดานั้นไปก่อนเธิดเมื่ออนุมโมทนาแล้วเป็นอย่างไรก็ให้กลับมาเล่าให้ฝังด้วยปรากฏว่ากถิ่นกองที่หนึ่งเมื่อเทวดาไปอนุโมทนาปรากฏว่า เจ้าของกระถิ่นและคณะศรัทธาแจกสุรายาเมาผู้มาร่วมงานเมาไมายส่งเสียงอึกะทธึกโครมไม่เกิดความสงบสงัดไม่ปฏิบัติตามธรรมพอถวายกระถิ่นและกอ็อนุโมทนาแล้วเทวดาจรกลับมาบุรุษผู้นั้นแอบคอยฟังข่าวจาก,ทาจก,กเทวดาจรรุกเทวดาถามว่ากระถิ่นของมหาเศรษฐีเป็นอย่างไรบ้างเทวดาจรกล่าวว่าเป็นกระถินบูนทำไมจึงบูน เพราะมีการดื่มเหล้าเมายาเอกระเคหาโกลาหนไม่มีความสงบไม่ปฏิบัติตามธรรมแล้วเทวดาก็าจากไปบุรุษผู้นี้นำเรื่องนี้มาเล่าให้เศรษฐีฟังเศรษฐีเสียใจตั้งใจจะทำกระถินใหม่อีกครั้งกระถินกองที่สองคราวนี้ในงานกระถินไม่มีเหล้ายาเมามาเกี่ยวข้องแต่มีการฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าไก่กันอย่างใหญ่โต เพื่อเลี้ยงดูผู้มาร่วมงานให้อิ่มหนำสำราญโดยไม่คิดว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นบาปเป็นกรรมบุรุษผู้นั้นไปคอยดับฟังที่ต้นไทรต้นเก่าเมื่อถึงเวลาประกาศให้เทวดาไปอนุมโมทนาลุกเทวดาก็ไม่ไปแต่ขอให้เทวดาจรไปแล้วให้กลับมาเล่าให้ฟังเทวดาจรกลับมาบอกว่าเป็นกรถินเน่าเพราะมีการฆ่าสัตว์ นำมาเลี้ยงกันมากมายบุรุษผู้ดักฟังกลับไปเล่าให้เศรษฐีฟังเศรษฐีเสียใจเสียใจอีกครั้งก็จะทำกระถินอีกเพื่อแก้ไขเนื่องจากยังไม่พ้นเขตกรินการกรถินกองที่ 3, สามเศรษฐีรีบทำกรถินอย่างรี่รวนเนื่องจากกลัวจะไม่ทันกับการละสมัยคราวนี้เกิดอารมณ์โทสะดุดาว่ากล่าวทาตกรรมกรต่างๆนานา,นา เนื่องจากไม่ทันใจมีโทสะความโกรธอยู่ในจิตใครทําอะไรก็ไม่ถูกใจใครทําอะไรให้ก็ไม่ถูกใจเมื่อถึงเวลาทอดกตะถินแม้ไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่มีสุรายาเมาแต่มีเสียงดุด่าว่ากล่าวผู้อื่นเศรษฐีให้รางวัลบุรุษผู้นั้นให้ไปคอยดักฟังข่าวจากเทวดาว่าจะพูดเกี่ยวกับตนอย่างไรบ้างเทวดาจรมาชวนลุกเทวดาที่ต้นไทรอีก แต่รุกระเทวดาไม่ไปขอให้เทวดากลับมาเล่าข่าวให้ฟังเทวดาจรกลับมาบอกว่ากระถินคราวนี้สมบูรณ์ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียวเป็นกระถินเศร้าหมอง,มองเพราะจิตใจของเศรษฐีเจ้าภาพกระถินไม่บริสุทธิ์เศร้าหมองด้วยความกโรกรธปรุษผู้นั้นไปบอกเศรษฐีตามที่ได้ยินมาเศรษฐีเสียใจยิ่งเพราะทํากระถินมาสามครั้งแล้ว ยังไม่มีกระถินครั้งใดบริสุทธิ์เลยจึงกระทำกระถินอีกเป็นครั้งที่4กถินกองที่ 4, สี่เศรษฐีกระทำความดีมีอารมณ์สดชื่นแจ่มใสไม่โกรธใครไม่นำสุรายาเมามาเกี่ยวข้องไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อถึงเวลาทอดกถินก็ประกาศเชิญเทวดามาอนุโมทนาอีกคราวนี้เทวดาจรกลับไปเล่าให้ลูกเทวดาฟังว่าคราวนี้กถินบริสุทธิ์ บุรุษผู้นั้นกลับมาเล่าว่าให้เศรษฐีฟัง,ฟงเศรษฐีดีใจมีความสุข,สขได้อานิสงค์ของการทำกระถินคราวนี้สมบูรณ์รณเต็มที่สมความปรารถนาทุกประการอีกเรื่องหนึง่งเกี่ยวกับอานิสงส์กถินคือในสมัยครั้งศาสนาของพระกสปะสมาสัมพุทธเจ้ามีบุรุษยาจกเข็นใจไร้ที่พึ่งชาวเมืองพารณาณสีชื่อตินนบาน อาศัยอยู่กับเศรษฐีผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์นับได้80โกนโดยยอมตนเป็นคนรับใช้รักษาร่ยญ้าให้เศรษฐีเพื่อแลกกับอาหารที่หลับนอนเขามีความคิดว่าตัวเราเป็นคนยากจนเช่นนี้เพราะไม่เคยทําบุญอะไรไว้ในชาติปางก่อนมาชาตินี้ตกอยู่ในฐานะผู้รับใช้คนอื่นไร้ญาติขาดมิตรไม่มีสมบัติติดตัวแม้แต่น้อยเมื่อคิดได้ดังนี้เขาจึงแบ่งอาหารที่เศรษฐีให้ออกเป็นวันละสองส่วน ส่วนที่หนึ่งถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้เที่ยวบิณฑบาตอีกส่วนหนึ่งเอาไว้สําหรับตนเองไว้บริโภคด้วยเดชกุศลผลบุญน,นั้นท่านเศรษฐีเกิดความสงสารจึงเพิ่มอาหารให้อีกสองส่วนเขาได้แบ่งอาหารนั้นออกเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ส่วนที่สองแจกทานแก่คนยากจนส่วนที่สามเอาไว้บริโภคเอง เขาทำอยู่เช่นนั้นเป็นเวลาช้านานต่อมาเป็นวันอ,อกพัรษาเหล่าชนผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนาต่างพากันทำบุญกระถินเป็นการใหญ่แม้ท่านเศรษฐีก็เตรียมการจัดถวายกระถินจึงประกาศให้ประชาชนทั้งหลายทราบโดยทั่วกันว่าสิริธรรม,มเศรษฐีจะได้ทำบุญกระถินตินาบานได้ยินเกิดความเลื่อมใสขึ้นในใจทันทีว่า กตินทานนี้แหละจะเป็นทานอันประเสริฐเข้าไปถามเศรษฐีว่ากตินทานมีอานิสงส์อย่างไรเศรษฐีตอบว่ากตินทานมีอานิสงส์มากมายนักสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐดินบาลได้ยินดังนั้นเกิดความสมบันั้นปราบปลื้มเป็นอันมากจึงพูดกับเศรษฐีว่ากระผมมีความประสงค์จะร่วมอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานครั้งนี้ด้วยท่านจะเริ่มงานเมื่อใด เศรษฐีตอบว่าเราจะเริ่มงานเมื่อครบเจ็ดวันนับจากวันนี้ไปตินบาลได้ฟังก็ดีใจยิ่งนักเขามีความศรัทธายินดีเต็มใจที่จะร่วมทําบุญกรถินนี้ด้วยแต่ตนเองเป็นคนยากจนไม่มีเงินทองเข้าของเครื่องใช้จะอนุโมทนากับเศรษฐีจะมีก็แต่ผ้าปืนเดียวที่นุ่งอยู่ในที่สุดก็ตัดสินใจเรื่องผ้าที่นุ่งอยู่ไปซักฟอกให้สะอาด เอาใบไม้มาเย็บนุ่งแทนผ้าแล้วก็เอาผ้านั้นไปเร่ขายในตลาดชาวตลาดปาก,กันหัวเราะลัน่นเมื่อเห็นอาการนั้นดินบาลประกาศว่าท่านทั้งหลายหยุดก่อนอย่าหัวเราะข้าพเจ้าเลยข้าพเจ้ายากจนไม่มีผ้าจะนุ่งจะขอนุ่งใบไม้แต่ในชาตินี้เท่านั้นชาติหน้าจะนุ่งผ้าทิพย์ในที่สุดเขาก็ขายผ้านั้นในราคาห้ามาศกแล้วนำไปอนุมโมทนานกับเศรษฐี ก็พอดีกับบริวารกระินทุกอย่างบริบูรณ์เว้นแต่ขาดได้เย็บผ้าอย่างเดียวสำหรับเย็บไตรจีวรเศรษฐีได้นําเงินนั้นซื้อได้เย็บผ้าไตรจีวรในการครั้งนั้นเกิดโกลาหนไปทั่วในหมู่ชนตลอดจนเทพเทวานในสวงสวรรค์ต่างพากันแช่ซ้องฉันเรินฐานของตินบานเสียงสาทุกการความเสียสละในฐานของตินบานดังลนะั่นเข้าไปถึงพระราชวังพระเจ้าพาราณสี ทรงทราบเหตุผลรับสั่งให้นำตินาบานให้เข้าฟ้าแต่ตินาบานไม่กล้าเข้ามาเพราะไม่มีผ้านุง่งพระองค์ทรงตรัสถามความเป็นมาของเขาโดยตลอดให้ราชบุรุษนำผ้าสาดกราคาแสนตำลึงไปพระราชทานแก่ตินาบานนอกจากนั้นได้พระราชทานบ้านเมืองรับสมบัติช้างม้าวัวควายทาสีทาสาเป็นอันมาก แล้โปรโดให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีในเมืองพารันสีมีชื่อว่าตินาบาลเศรษฐีจำเดิมแต่นั้นเป็นต้นมาการต่อมาตินาบาลเศรษฐีเมื่อดำรงชีวิตอยู่พอสมควรแก่อายุไขยแล้วก็จุติไปจากโลกมนุษย์ไปปฏิสนธิเป็นเทพบุตรในดาวดึงสวรรค์สวยทีพยสมบัติอยู่ในวิมานแก้วสูง5โยน์ หโยชน์ชนเท่ากับ16กิโลเมตรมีนางเทพอัภสรหนึ่งหมื่นเป็นบริวารส่วนสิริธรรมเศรษฐีครั้นจุดิจะโลกมนุษย์แล้วไปปฏิสนธิในดาวดึงสวรรค์มีนางฟ้าเป็นบริวารเช่นเดียวกับตินนบาลเศรษฐีดังนี้นี่คืออานิสงส์กตินนทานที่ตินนบาลได้ตั้งใจกระทําด้วยความบริสุทธิ์ใจในทานไมในเขตยบุญของพระพุทธศาสนา เรื่องราวก็มีแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขก,กายสบายใจยใจ,จงบังเกิดมีแต่ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ติดตามร,รับฟัง,ฟงบุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดีลูกหลานกระดันอยู่ทุกท่านทุกคนจะเริญธรรม